คุณครับสืบเนื่องจากทางศบคเนี่ยครับจะยกระดับ จังหวัดที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับเป็นสิบจังหวัดนะครับได้แก่กทมนะครับนครปฐมนนทบุรีนราธิวาสปทุมธานีปัตตานียะลาสงขลาสมุทรปราการและ สมุทรสาครนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับทางจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็จะมีการยกระดับนะครับมาตรการการเดินทางเข้าออกของจังหวัดเชียงใหม่นะครับให้เข้มมากขึ้นนะครับสืบเนื่องจากแต่เดิมนะครับในการเดินทางเข้าออกของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับเราจะมีจุดที่มีการตรวจนะครับการสแกน ซี เอ็ม ชนะนะครับหลักๆจะมีที่สนามบินนะครับสถานีขนส่งสถานีรถไฟนะครับในตอนนี้นะครับทางคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้มีการพิจารณานะครับที่จะตั้งด่านตรวจทางถนนเพิ่มเติมนะครับบนถนน ซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับหมายเลขสิบเอ็ด สองจุดนะครับก็คือจุดที่ อำเภอสารภีนะครับจุดที่สองคือจุดที่ดอนจันทร์ของเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับเพื่อที่จะมีเป็นมาตรการเข้มงวดในการคัดกรองผู้ที่เดินทางมาจากจังหวัดควบคุมนะครับสิบจังหวัดนะครับ โดยในรายละเอียดนะครับขออนุญาตนำเรียนว่านะครับ เราจะมีการประชาสัมพันธ์นะครับให้พี่น้องที่เดินทางทางรถยนต์เนี่ยมีการสแกนนะครับแล้วก็กรอกข้อมูลใน ซี เอ็ม ชนะนะครับก่อนที่จะเดินทางออกมาจากพื้นที่ต้นทางนะครับหากลงในการลงทะเบียน ซี เอ็ม ชนะแล้วนะครับให้แสดงณด่านตรวจนะครับเหมือนครั้งที่ผ่านมานะครับหากยังไม่ลง ซี เอ็ม ชนะนะครับที่ด่านสารพีซึ่งเป็นจุดแรกเนี่ยจะมีการแจกแบบฟอร์ม ซี เอ็ม ชนะนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่เดินทางเนี่ยได้มีการลงทะเบียน ซี เอ็ม ชนะนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยจุดที่สองคือด่านของเขตอำเภอเมืองที่ดอนจันทร์เนี่ยเป็นด่านในการที่จะตรวจนะครับและเป็นการ ตรวจว่ายืนยันได้มีการลง ซี เอ็ม ชนะแล้วหรือยังนะครับ นอกจากนี้นะครับผู้ที่เดินทางมาจากสิบจังหวัด ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับจะต้องมีการ ตรวจสวอปนะครับที่โรงพยาบาลนะครับซึ่งหลังจากที่ท่านได้มีการสแกน ซี เอ็ม ชนะแล้วนะครับมีการ บันทึกข้อมูลแล้วนะครับจะรับ message ข้อความนะครับในการที่จะติดต่อกับเจ้าพนักงานควบคุมโรคนะครับก็จะมีการประสานให้มีการสวอปนะครับที่โรงพยาบาลนะครับรวมทั้งในส่วนของท่านที่ฉีดวัคซีนมาแล้วก็ต้องกักกันเช่นกันนะครับแต่ไม่ต้องตรวจสวอปนะครับยกเว้นถ้ามีอาการนะครับเนื่องจากว่าอาจจะติดเชื้อโดยไม่มีอาการและการแพร่กระจายเชื้อได้นะครับทั้งนี้ทางเจ้าพนักงานควบคุมโรคนะครับจะเป็นผู้พิจารณานะครับ นอกจากนี้นะครับในส่วนของผู้ที่ เดินทางมานะครับจากจังหวัดสิบจังหวัดควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับเราจะมีการควอรันทีนในสองส่วนนะครับในส่วนแรกนะครับผู้ที่เดินทางมาจากสิบจังหวัดนี้ถ้าเป็นผู้ที่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ จะให้ทำการ home quarantine อยู่ที่ที่พักของตนเป็นระยะเวลาสิบสี่วันนะครับ ในส่วนที่สองนะครับถ้าเป็นผู้ที่ไม่มีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับจะต้องกักตัวอยู่ในสถานที่ที่ทางราชการกำหนดนะครับซึ่งเราแบ่งเป็น สอง สองส่วนนะครับในส่วนแรกเนี่ยจะใช้ กองร้อยอาสาสาเดียจังหวัดเชียงใหม่ที่หนึ่งเป็นสถานที่ เอ แอล คิว นะครับอันนี้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับในการที่จะกักตัวในส่วนที่สองเนี่ยถ้าท่านผู้ที่เดินทางมาเนี่ยนะครับสมัครใจนะครับที่จะ มีค่าใช้จ่ายนะครับก็จะได้รับการกักตัวที่โรงแรมที่ได้รับการรับรองมาตรฐานที่ทางราชการกำหนดนะครับของเรากำหนดไว้ ห้าแห่งนะครับก็มีโรงแรม บี พี City โรงแรม Mountain Creek นะครับโรงแรมชาลา Number Six โรงแรมนโกสินทร์และโรงแรมกลุ่มล่างล่ามช้างนะครับก็จะเป็นห้าโรงแรมนะครับซึ่งเป็นทางเลือกในการที่จะให้ผู้ที่เดินทางมานะครับได้มีการ กักตัวนะครับที่โรงแรมทั้งห้าแห่งนะครับก็เรียนว่ามาตรการที่นำเรียนทุกท่านนี้นะครับจะออกเป็นประกาศในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยก็ขอกราบเรียนให้พี่น้องได้รับทราบนะครับเป็นการล่วงหน้าแล้วก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับเนื่องจากว่าการตั้งด่านที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะสร้างความลำบากให้กับพี่น้องนะครับในการสัญจรในการเดินทางมาแล้วช่วงหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามเมื่อเป็นมาตรการหนึ่งนะครับถือเป็นด่านแรกในการที่จะเดินทางเข้าสู่เชียงใหม่นะครับต้องมีมาตรการในการตรวจสอบนะครับต้องมีมาตรการในการคัดกรองนะครับอย่างไรก็ดีนะครับ ก็ยังมีอีกชั้นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นมาตรการหลักก็คือทีมโควิดหมู่บ้านชุมชนนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่ได้มีการตรวจคัดกรองและมีการติดตาม ผู้ที่ ได้สแกนเสียมชนะไว้นะครับทั้งสองส่วนเนี่ยจะเป็นจุดที่จะทำให้จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีสถานการณ์ที่ไม่หนักเหมือนจังหวัดอื่นนะครับเราสามารถที่จะรักษาสถานการณ์ได้และสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้ครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับพี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกท่านนะครับที่รับ ชมข่าวสารจาก ศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรคโควิด สิบเก้า ของจังหวัดเชียงใหม่ครับในพรุ่งนี้ก็จะนำเรียนรายละเอียดให้ท่านรับทราบอีกครั้งครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม